ใครชอบฟิล์มมืดๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ผมบอกเลย ติดตั้งอยู่ใน Volvo เอส หกสิบ ใครชอบฟิล์มมืดๆแบบอยากได้ข้างนอกเนี่ย มองไม่เห็นข้างในเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับ Ceramic Full เอช ดี นะครับผมตัวนี้โคตรเข้มดีมากๆ ข้างนอกนี่มองไม่เห็นข้างในเลยนะครับอ่ะผมขยายเลนส์ให้ ข้างนอกมองไม่เห็นข้างในเลยนะครับ นี่มองไม่เห็นเลยสักบานนะครับนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ แต่พอมาเปิดเข้าประตูดูข้างใน โคตรสว่างอ่ะ บอกเลย ตอบโจทย์มากครับ ข้างนอกมืด ข้างในโคตรสว่างนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยบอกเลยว่ากันร้อนดีมาก ตัวนี้กันแสง ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แสงผ่านฟิล์มเข้าไปในรถได้เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เท่ากับว่าอุณหภูมิในรถจะเย็นมากๆ เปิดแอร์เบอร์หนึ่งผมบอกเลยครับ เย็น เย็นฉ่ำๆ นี่ผมไปดูข้างนอกนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ แต่ข้างในนี่โคตรสว่าง สว่างมาก ข้างนอกมืด ข้างในโคตรใส อยู่ข้างในคิดว่าติดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คุมโทน สามบานหน้า แปดสิบ สามบาน สามบาน สาม เอ้ย สามบานหลัง แปดสิบ สามบานหน้า หกสิบ เรียกคุมโทนนะครับ สว่างมากนะ ใครอยากได้ฟิล์มดำนะครับ แบบนี้ทึบๆ กันความร้อนดีๆแบบนี้ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ใครสนใจทักแชทมาได้เลย เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกัน